สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ที่สนใจที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ ในส่วนของชุดการสอนที่ 7 งานไซลินเดอร์เกจแบบเข็ม โดยใบสั่งงานที่ 14 งานวัดความโตของกระบอกสูบ ซึ่งกระบอกสูบเป็นส่วนหนึ่ง ที่อยู่กับตัวเสื้อสูบ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญ ที่รับแรงกระแทก แรงเสียดทาน แรงเสียดสีจากตัวชุดลูกสูบ ถ้าชุดลูกสูบทำงานตัวกระบอกสูบก็จะเป็นผนังด้านข้าง ที่คอยรับทั้งแรงกระแทก รับทั้งความร้อน ที่เกิดจากการเสียดสีของ การทำงานของชุดลูกสูบของเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นในการที่เรามีการถอดแยกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ทุกครั้ง เราก็ต้องทำการวัดหาความโตของกระบอกสูบทุกครั้งด้วย เรามาดูเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความโตของกระบอกสูบที่อยู่ในชุดฝึกงานวัดละเอียดช่างยนต์แบบพูดได้ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ตัวไซลินเดอร์เกจแบบเข็มกันนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ไซลินเดอร์เกจแบบเข็มเป็นเครื่องมือวัดความสึกหรอของชิ้นงาน เช่น กระบอกสูบแบริ่ง ในชุดประกอบด้วยไดนเกจ ด้ามจับ แหวนปรับ และก้านเสริม
ในส่วนของ ตัว ไซลินเดอร์เกจเวลาเราจะใช้งานนะครับ เราจะต้องใช้คู่กันกับตัว นาฬิกาวัดหรือ ไดนเกจซึ่งไดนเกจครูได้บอกไปแล้ววิธีการใช้งาน ในส่วนของงานไดนเกจ วันนี้ครูก็จะทบทวนเบื้องต้นให้แค่นั้น นะ พอเราได้ปุ๊บเราก็ทำการสวมนะครับแหย่ตรงปลายของแกนวัดลงไปที่ก้าน จะมีรูอยู่เห็นไหมครับ รูอยู่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็นำปลายตรงนี้แหย่ลงไปข้างใน ค่อยๆสอดนะครับ สวมลงไป คลายสกรูออกนิดนึง โอเคครับ จากนั้นค่อยๆดันให้ตัวชุดของไดนเกจเนี่ยดันขึ้นนะครับ ให้เขามาตรงประมาณเลข2หรือเลข3ดูที่เข็มสั้นนะครับ ครูเลือกใช้ เลข3นะ เลข3ของเข็มสั้นเห็นไหมครับ ดันขึ้นให้เข็มสั้นชี้ที่เลข3นะ จากนั้นก็ทำการหมุนปรับสเกล ปรับหน้าปัด ให้มันตรงเลข0 อันนี้เป็นการเซตค่าเบื้องต้นก่อน เซตค่าเบื้องต้นที่ตัว ไดนเกจ บริเวณหน้าจอ ก็คือเข็มสั้น ให้มันชี้ที่เลข 3 เข็มยาวชี้ที่เลข 0 วิธีการอ่าน เวลาที่เราใช้งานตัวไซลินเดอร์เกจ เขาจะมีการเคลื่อนที่อยู่2ด้านเราดูที่เข็มยาวถ้าเข็มยาวหมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนทวนนะครับ หมุนทวนเข็ม 1ช่องของตัวเข็มยาวหมุนทวนเข็มมีค่าเท่ากับ 0.01 มิลลิเมตร ให้เราอ่านเลข 0 กับเลข 10 ที่เป็น ตัวอักษรที่มันมีขนาดเล็กเห็นไหมครับ นะ อันนี้คือเขาหมุนทวนเข็มนาฬิกา ให้อ่านช่องที่อยู่ในสุด ของเข็มยาวตัวเลขมันก็จะเป็น10 20 30แต่ว่ามันจะมีขนาดเล็ก อันนี้คือเขาหมุนทวนเข็มนาฬิกา นำค่าที่อ่านได้เนี่ย ไปบวก กับค่าที่เราวัดในเบื้องต้น ที่เราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของกระบอกสูบถ้ากรณีที่เราใช้ไซลินเดอร์เกจวัดชิ้นงานแล้วเข็มยาวมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาเช่นเขาหมุน เลยเลข10ไป2ขีดก็เท่ากับ 0.12 มิลลิเมตรถ้าตรงกับเลข20พอดีหมุนทวนนะครับเข็มยาวหมุนทวนนะก็เท่ากับ 0.20 มิลลิเมตร ในทางกลับกัน ถ้าเราใช้ตัวไซลินเดอร์เกจวัด ความโตของกระบอกสูบแล้ว เข็มยาวหมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้ให้นำค่าที่อ่านได้เนี่ยไปลบจากค่าเบื้องต้นที่เราวัดจากเครื่องมือ ที่เราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางซึ่งวันนี้เราจะใช้ตัวเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์แบบดิจิทัลเป็นตัววัดเส้นผ่าศูนย์กลาง เช่นเขาหมุนตามเข็มนาฬิกา มา9ขีด ก็แสดงว่าลบด้วย 0.09 มิลลิเมตรถ้าเขาหมุนตามเข็มนาฬิกามาที่ 31 เลข 31 นะครับ เลย 30 มา 1 ขีดก็ ลบด้วย 0.31 มิลลิเมตร จากค่าที่เราวัดได้อันนี้คือวิธีการอ่านค่านะครับ ถ้าเข็มยาวสรุปเลยหมุนตามเข็มให้นำค่าที่อ่านได้ไปลบออกจากค่าเริ่มต้น แต่ถ้าหมุนทวนเข็ม ให้นำค่าที่อ่านได้ไปทำการบวกจากค่าเบื้องต้นที่เราใช้เวอร์เนียร์แบบดิจิทัลวัด โอเคนะครับ ลำดับต่อไป ก้านเสริม นะ วิธีการเลือกก้านเสริม สำคัญมากตรงนี้ ก้านเสริมที่เขามีให้นะที่ครูเตรียมมาวันนี้มีหลายขนาดนะครับเช่นตัวนี้อยู่ที่ 70 มิลลิเมตร อีกตัวอยู่ที่ 75 มิลลิเมตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ 95 มิลลิเมตร เรายังไม่รู้ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหน นะสำหรับก้านเสริม ตัวที่จะบอกว่าใช้ตัวไหนก็คือ เวอร์เนียร์ คาลิเปอร์แบบดิจิทัล ตัวนี้ก็คลายตัวล็อกออก กดตำแหน่ง off เลือกฟังก์ชันไปที่หน่วยมิลลิเมตร นี่นะครับ หน่วยมิลลิเมตร หรือระบบเมตริก อ่านง่ายๆนะครับ ที่เรานิยมกัน เสร็จแล้วก็ใช้ตัว ปากวัดตัวนี้ ปากวัดเส้นผ่าศูนย์กลางข้างในตัวนี้ วัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ของตัว กระบอกสูบในเบื้องต้น เพื่อที่เราจะมาทำการอะไรครับ วัด เสร็จแล้วก็มาเลือกก้านเสริม แต่ก่อนที่จะทำการใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับ เราต้องเช็ดทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะ ผิวชิ้นงานเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่ง บรรทัดเหล็ก <coughs> บรรทัดเหล็กเอามาใช้ทำอะไร เอามา mark ตำแหน่ง เพื่อจะให้ตำแหน่งการวัดของเราเนี่ยมันแม่นตรง โดย เราจะวัดอยู่ 2 ตำแหน่งคือตำแหน่ง AA กับตำแหน่ง BB เดี๋ยวเอาอันแรกก่อน mark ตำแหน่ง ตำแหน่ง หมุนไปอีก 90 องศานะครับ mark ตำแหน่ง ตำแหน่งก็เป็น AA กับ BB นะครับ ตำแหน่ง AA กับ BB เพราะนั้นเราก็ใช้ ปากวัดเส้นผ่าศูนย์กลาง ของชิ้นงานเนี่ยที่อยู่กับเวอร์เนียร์เนี่ย วัดเพื่อหาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เบื้องต้นซะก่อนว่ามันมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่กระบอกสูบตัวนี้ ทำการล็อกนะครับ คุณครูอ่านค่าได้ 74.76 มิลลิเมตร 74.76 มิลลิเมตร เราก็บันทึกค่า เส้นผ่าศูนย์กลางเบื้องต้นไว้ก่อนคือ 74.76 มิลลิเมตร 74.76 มิลลิเมตร อันนี้ค่าจากเวอร์เนียร์นะครับ เวอร์เนียร์ จากนั้นก็ ทำการเลือกก้านเสริม นั่นหมายความว่าก้านเสริมก็ต้องมีขนาดมากกว่า ที่เราใช้เวอร์เนียร์วัดเส้นผ่าศูนย์กลางตะกี้ ครูก็เลือกใช้ก้านเสริมขนาด 75 มิลลิเมตร เนี่ยคือตัวนี้ ใส่เข้าไปกับชุดหัววัดของไซลินเดอร์เกจ แล้วก็ทำการล็อก หมุนล็อกให้แน่น คราวนี้ก่อนนำเข้าไปใช้งาน สิ่งที่สำคัญ เราต้องทำการเทียบขนาด ระยะตัวนี้ก่อน เทียบขนาดหัววัดให้ได้ 75 มิลลิเมตร เพราะตะกี้เราเลือกก้านเสริมขนาดเท่าไหร่ครับ 75 มิลลิเมตร โดยเครื่องมือที่เราจะนำมาเทียบขนาดก็จะเป็น ไมโครมิเตอร์ วันนี้ครูเลือกใช้ไมโครมิเตอร์ขนาด 75 ถึง 100 มิลลิเมตร ค่าความละเอียดอยู่ที่ 0.01 มิลลิเมตร เป็นตัวเทียบขนาด นำไมโครมิเตอร์ ติดตั้งเข้ากับตัวขาตั้ง ล็อกให้แน่น ปลดล็อกแล้วก็คลายปลอกสเกลเลื่อนออก จากนั้นใช้แท่งมาตรฐานขนาด 75 มิลลิเมตร เป็นตัวเทียบขนาด เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใส่แท่งมาตรฐานเข้าไป หมุนปลอก สเกลหมุน ให้ชิดกับตัวชิ้นงาน ชิดแล้วก็หมุนตัวก้านกระทบ หรือหัวกระทบ ไป2ครั้ง 1 2พอเราได้แล้วก็ทำการล็อก ดึงตัว เกจบล็อกออกหรือแท่งมาตรฐานออก จากนั้นก็นำชุดหัววัดชุดนี้ ใส่เข้าไประหว่างตัวแกนรับกับแกนวัดของไมโครมิเตอร์ แล้วก็ทำการ ปรับค่าศูนย์ ที่หน้าปัดโอเคนะครับ ปรับค่าศูนย์ที่หน้าปัด เดี๋ยวเราใส่ตัวไซลินเดอร์เกจลงไป หัววัดของไซลินเดอร์เกจลงไป ไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องละเอียดนิดนึง เพราะถ้าไม่งั้นค่าที่เราวัดได้มันจะคลาดเคลื่อน ได้แล้วก็ปรับหมุน ได้แล้วก็ล็อก สังเกตดูนะครับ ถ้าเรายกชุดไซลินเดอร์เกจออกมา ค่าศูนย์มันจะไม่ตรงกับเข็มยาว อันนี้แสดงว่าการปรับตั้งเราค่อนข้างถูกต้องแล้วก็แม่นตรง แต่ถ้าเมื่อไหร่ยกออกมาแล้ว มันตรงกับเลขศูนย์เหมือนเดิม ค่าที่เราทำการเทียบขนาดเนี่ยมันไม่ถูกต้อง หรืออุปกรณ์ที่อยู่ในตัวไซลินเดอร์เกจเนี่ยมันมีการทำงานที่ผิดพลาดหรือบกพร่อง จากนั้นพอเราได้แล้วปุ๊บเราก็ทำการเตรียมการที่จะไปวัดตัวความโตของกระบอกสูบกันได้เลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการใช้ไซลินเดอร์เกจวัดความโตของกระบอกสูบกันเลย หลังจากที่เราทำการเทียบขนาดของหัววัดไซลินเดอร์เกจเรียบร้อยแล้วก็คือ 75.00 มิลลิเมตร จากนั้นก่อนที่เราจะทำการวัด เราต้องมารู้จักในส่วนของตำแหน่งของกระบอกสูบกันซะก่อน ฝั่งนี้เป็นด้านหน้าเครื่องยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นกระบอกสูบนี้ก็จะเป็นสูบที่ 1 สูบที่ 2 สูบที่ 3 และสูบที่ 4 วันนี้ครูจะเลือกใช้กระบอกสูบของสูบที่ 4 ในการนำเสนอพวกเรา โดยทบทวนนะครับ ตำแหน่งการวัดก็จะมีจุดก็คือ A A นะ อันนี้ตำแหน่ง A A แล้วก็หมุนมาอีก 90 องศาเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง B B นะ ซึ่งแต่ละตำแหน่งเราจะทำการวัดอยู่ทั้งหมด 3 ครั้ง ตัวนี้สมมติว่าเป็นภายในกระบอกสูบ ครั้งที่ 1 นะครับ เราจะวัดจุดที่ 1 ก็คือ ลึกจากข้างบนลงไปข้างล่าง 15 มิลลิเมตร จากนั้นก็เป็นจุดที่ 2 ก็คือจุดกึ่งกลาง จุดที่ 3 ก็คือจากด้านล่างขึ้นมา 15 มิลลิเมตร กระบอกสูบของเสื้อสูบนิสสัน E15S ก็จะอยู่ที่ 128 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางจะอยู่ที่ 64 มิลลิเมตร แล้วก็จุดที่ 3 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 113 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะสาธิตจุดที่ 1 นะครับ ก็คือใช้ความลึกอยู่ที่ 15 มิลลิเมตร แล้วก็วัดอยู่ทั้งหมด 2 ตำแหน่งก็คือตำแหน่ง AA กับ BB เพื่อจะสาธิตให้พวกเราดูในวันนี้เรามาเริ่มกันเลยในส่วนของการวัดหาความโตของกระบอกสูบ อันดับแรกก็คือตั้งเวอร์เนียแบบดิจิทัลนะครับ ให้มีย่านการวัดอยู่ที่ 15 มิลลิเมตร เห็นไหมครับ จากนั้นก็ใช้ก้านวัดลึกเป็นตัว วัดระยะความลึกของไซลินเดอร์เกจ ไซลินเดอร์เกจเวลาเราใช้งานตัวสำคัญนะครับต้องระวัง ห้ามแหย่ลงไปในแนวดิ่ง กับตัวจุดวัดหรือว่าผิวชิ้นงานให้เราทำการเอียง เอียงนะครับเอียงแล้วก็ค่อยกด ตัวชุด หัววัดลงไปแบบนี้ อีกครั้งนะครับ เอียงเอียงนิดนึง จากนั้นก็กด ตั้ง ให้มันตรงเริ่มกันเลยนะครับ พอใส่ตัวไซลินเดอร์เกจไปแล้วตัวที่จะบอกระยะนะครับก็คือตัวเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ พอมันยังไม่ได้ระยะนะครับเราก็ใช้เวอร์เนียร์ดันลงไป ได้ระยะความลึกนะครับ แล้วเราก็ทำการอ่านค่าที่จอ หน้าปัด อ่านค่าได้ ตัวนี้สเกลหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับมาหยุดอยู่ที่เลข 90 อันนี้ครูวัดตำแหน่ง AA นะครับ AA อยู่ที่ 90 ก็แสดงว่าอ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ 0.90 มิลลิเมตรเราก็บันทึกค่าไว้ก่อน ตำแหน่ง AA 0.90 มิลลิเมตรต่อไปตำแหน่ง BB ตำแหน่งนี้คือ AA นะครับนี่ AA เพราะฉะนั้นเราหมุน ตัวไซลินเดอร์เกจไปอีกเท่าไหร่ครับ 90 องศา หมุนไปเอียงเหมือนเดิมนะครับเอียงตอนเข้า แล้วก็ใช้ตัวเวอร์เนียร์เป็นตัวควบคุมระยะการวัด ความลึกของการวัดนะครับกดลงไป เท่ากันนะครับโชคดี อยู่ที่ 0.90 เข็มยาวชี้ที่เลข 90 นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิม ก็บันทึกค่าลงไปเป็น 0.90 มิลลิเมตรของตำแหน่งอะไรครับของตำแหน่งอะไร BB 0.90 ไปลบออกจากค่าเริ่มต้นของไมโครมิเตอร์ ก็คือ 75.00 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าตำแหน่ง AA ที่เราวัดได้คือ 0.90 มิลลิเมตรแล้วก็ตำแหน่ง BB คือ 0.90 มิลลิเมตรเราก็นำค่าทั้งสองค่าเนี่ยมารวมกัน ก็จะได้เท่ากับ 0.90 บวก 0.90 เท่ากับ 1.80 หารด้วย 2 พอเราวัดอยู่ทั้งหมด 2 ครั้ง หารด้วย 2 ก็เท่ากับ 0.90 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราก็นำ 0.90 มิลลิเมตรที่เราวัดค่าความโตของกระบอกสูบโดยใช้ไซลินเดอร์เกจเนี่ยเอาไปลบออกจากค่าเริ่มต้นของค่าไมโครมิเตอร์ที่เราเซตไว้ก็คือ 75 ก็เอา 75 ตั้งนะครับ 75.00 มิลลิเมตรลบด้วยค่าที่ตัวไซลินเดอร์เกจก็คือ 0.90 มิลลิเมตรก็เท่ากับ 0 1 4 7ได้ค่าแล้วครับ ได้ค่าคำตอบเท่ากับ 74.10 มิลลิเมตร 74.10 มิลลิเมตรมาได้ยังไง ก็มาจากเราอ่านหน้าปัดของตำแหน่ง AA ก็คือ 0.90 มิลลิเมตรเพราะมันหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ก็นำค่าที่เราอ่านค่าได้เนี่ยก็คือ 0.90 ในตำแหน่ง AA แล้วก็ตำแหน่ง BB ก็คือ 0.90 ก็นำทั้งสองค่าเนี่ยมารวมกัน แล้วก็หารด้วย 2 ก็คือ 1.80 หาร 2 ก็เท่ากับ 0.90 มิลลิเมตรนำ 0.90 มิลลิเมตรเนี่ยไปลบออกจากค่าเริ่มต้นก็คือ 75 มิลลิเมตรก็จะเหลืออยู่ 74.10 มิลลิเมตร เราก็นำค่า 74.10 มิลลิเมตรที่เราวัดค่าความโตของกระบอกสูบเนี่ยไปเทียบกับค่ามาตรฐานที่บริษัทเขาตั้งไว้ ตัวนี้เป็นเสื้อสูบของ E15S ยี่ห้อนิสสันก็จะอยู่ที่ 75.0 มิลลิเมตร ค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 0.50 มิลลิเมตร เพราะนั้นพอเราเอาไปลบกันแล้ว 75 ตั้งลบด้วย 74.10 ก็จะเหลืออยู่ 0.90 ก็เกินค่ามาตรฐาน เราก็ต้องแจ้งลูกค้าว่ากระบอกสูบของเครื่องยนต์เครื่องนี้มันเกินค่ามาตรฐานที่บริษัทกำหนด ก็แนะนำลูกค้าให้เปลี่ยนกระบอกสูบใหม่ หรือเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ทั้งชุด ครับเมื่อเราได้ค่าตัวเลขที่เราวัดความโตของกระบอกสูบแล้ว นักเรียนนักศึกษาก็นำค่าที่ได้ไปบันทึกผลในใบสั่งงานที่ 14 งานวัดความโตของกระบอกสูบที่ครูได้จัดเตรียมไว้ให้ ในส่วนของงานนะครับ เมื่อเราทำการปฏิบัติงานเสร็จแล้ว สิ่งที่สำคัญที่ครูบอกเสมอนะครับ จัดเก็บเครื่องมือเข้าที่เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจท่านใด มีข้อมูลที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ที่คุณครูธีระพลบุญธรรมภาควิชาเทคโนโลยีเครื่องกล วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปของคุณครูครับ สวัสดีครับ